ไปที่คลองไผ่
โอ้โหอันนี้โดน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 เละเลยครับนายตีเละครับเพราะว่าเขาแทงมาก่อจลาจลมาเลยโอ้โหครับปางตายตีแบบโอ้โหแล้วก็กิ้งเข้าไปกิ้งเข้าแดนไปเนาะแต่ผมเจอเอ็มพาราไดซ์อ่ะผมก็อยู่พวกเอ็มพาราไดซ์อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
เรือนจำกลางคลองไผ่ โอ้ โอ้หัวนักเรียนมาใช่ไหมฮะ อ๋อ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวการอัปเดตทางช่องเรานะฮะ กดลิงก์ไปที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
แล้วผมย้ายไปปุ๊บเหมือนเหมือนได้เพื่อน
อืม
เขาให้ผมจัดการให้ผมอยู่แดนนั้นเลยไม่ต้องไปแดนไหนจัดตบแต่งผมขึ้นเป็นเสมียนเลยใช่ครับได้พวกชิวพวกอะไรเนาะได้พวกเข่งคลองเตยช่วยผมทีนี้ก็ชอบไปทำแต่เน้นวีรกรรมเยอะแล้วชอบแบบว่าชอบออกไปนอกนะออกดูงานนะดูงานแดนสิบแดนอะไรผมจะไปสั่งที่แดนสองนะพวกบางซุนก็ตึงอยู่สมัยยุคนั้นนะบางซุนผมก็จะไปซื้อเขาจ่ายสดซื้อสดตลอดไปติดทินเนอร์อยู่ที่นั่นพักหนึ่งติดเลยติดทินเนอร์อยู่ที่แดนสามนะครับติดติดอยู่แปดเดือนแล้วก็ออกมา
อืม ครับ อ่า ครับ อืม อืม อืม
ทีนี้เริ่มเริ่มเริ่มแบบว่าไม่ไม่อยากไม่อยากไปติดยาแล้วใช่ออกออกมาเจอแม่แต่ว่าพี่น้องถูกจับหมดทุกคนผมอยู่คนเดียวแต่ทีนี้มันไม่ใช่แล้วผมออกมาเจอที่มันเลวร้ายแล้ว
อืม เป็นยังไงฮะ
คือสมัยก่อนแม่ผมมีแผงผักขายพ่อผมขับรถแต่หลังพ่อผมป่วยขับรถไม่ได้แล้วออกมาก็สงสารแม่เหมือนตระกูลผมมันเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับพวกกรมราชทัณฑ์หรือเกี่ยวกับอะไรสักอย่างนะแม่ผมไปทำงานที่ศาลรัชดานี่นะเป็นแม่บ้านคอยขัดห้องน้ำพ่อผมเป็นคนสวนที่ศาลรัชดานะจริงๆในยุคนั้นนะแล้วผมออกมาผมมาเจอสภาพนี้นะผมก็เลยตัดสินใจไม่เล่นไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดแล้วนะ
ครับ ครับ ไม่เอาเลยอืม
ไม่เอาแล้วใช่ผมไปอีกแบบนะผมไปกระชากสร้อยเขาแล้ว
เอาละ
เป็นคนทำงานไม่เป็นแล้วผมก็ไปเอาเขามาอย่างเงี้ยอยู่ประมาณสามเดือนเต็มๆแล้วทุกครั้งที่ได้สร้อยมาผมจะขายแบ่งครึ่งผมจะเอาเงินให้แม่หมดผมคิดได้แค่นั้น
อืม อือหือ อืม
มีอยู่วันหนึ่งผมไปกระชากเขานี่แหละก็เหมือนกับว่าทำให้เขาลุกล้มเนาะผมก็เลยเคาะเรียกแม่ไปบวชเดี๋ยวนั้นเลยนะไปบวชพระเดี๋ยวนั้นเลย เขาขี่หนีไงผมคนนั้นผมกระชากผ้า
ครับ อืม
เขาขี่รถหนีผมไอ้น้องก็ขี่ตาม
ครับ
เขาขี่เราก็ขี่ตามขี่จนโจรคว่ำแล้วหน้าเขาผมเห็นแค่ตาเลย
อืม
ใช่แต่ความเป็นโจรนะผมก็ยังลงหยิบสร้อยอีกนะสึกมาก็ยังยังกลับมาเหมือนเดิมยัง
ก็ยังทำอยู่เหมือนเดิม
ใช่ใช่จนจนอยู่วันหนึ่งพี่ชายพี่ชายปล่อยแล้วพี่ชายพี่เล็กนะ
ครับ
ผมก็ไปรับแกนะนั่นแหละผมวางโปรแกรมไว้แล้วพอพี่เล็กออกมาปุ๊บใช่ไหม คือผมจะเอาเงินให้แม่ใช่ไหม
อืม
แต่ผมมีเงินบางส่วนนะยัดยัดไว้ใต้ใต้หิ้งพระนะ
ครับ
แล้วก็ผมก็ซื้อมอไซค์ไว้คันหนึ่งนะไอ้สมัยนั้นเฟสเฟสผมบอกพี่เดี๋ยวรถคันนี้นะพี่เก็บไว้ใช้นะผมก็พี่จะไปไหนผมก็เตรียมเงินพาแกไปเลี้ยงนะเสร็จแล้วพอแกมาถึงบ้านผมก็ออกลูกไปเลยผมก็ออกไปข้างนอกก็ดมทินเนอร์ผมก็ไปหาเรื่องคน
ครับ
ผมก็ไปฟันเขาเลย
อืม
แล้วผมเข้ามอบตัวเลย
เพราะอะไรอ่ะ
ผมไม่อยากอยู่ข้างนอกแล้วคือผมเสียใจกับการทำที่ผมทำไงจริงในเหตุการณ์ในวันนั้นเพื่อนๆก็อยู่นะ
ครับ
ไปกับผมบอกว่าเฮ้ยมึงจะไปกูเปล่ากูเบื่อกูไม่อยากใช้ชีวิตแบบนี้แล้วจริงๆแล้วกูแบบไม่อยากเป็นแบบนี้อ่ะแล้วกูก็เสียใจแล้วด้วยนี่พี่ชายบอกมาว่าพี่ดูแลแม่กูเองกูไปอยู่ข้างในกูสบายกว่า
อืม อืม
คิดได้แค่นั้นว่าอยากกลับไปข้างในไม่ต้องแบกรับภาระอะไร
นี้เลยนะ
ถ้าอยู่ข้างนอกในชาวบ้านเดือดร้อนผมแน่ผมเอาของเขากว่าเขาจะหามาได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์เนาะ
อืม ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะ
น่าจะมาราวๆสักมันจะเข้าสิบแปดแล้วอ่ะเพราะเข้าเพราะเข้ามันมันออกมาจากคดีมันสิบแปดสิบเก้ายี่สิบแล้วเนาะ
อืม ครับ
น่าจะน่าจะอายุพอสมควรแล้วจะเข้าวัยหนุ่มแล้วแหละ
ครับ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองแล้วน่าจะรู้รู้แล้วเนาะ
อ่าทีนี้อ่าแล้วนี้คู่กรณีโดนฟันแจ้งตำรวจตามที่เราบอก
ใช่ใช่ ใช่ก็ตำรวจก็มาเดี๋ยวนั้นเลยตำรวจก็มาจับเดี๋ยวนั้นเลยก็รอที่บ้านเลยก็จับกันไปก็โดนไปก็โดนทำร้ายร่างกายเนาะแล้วก็ตัดมาสิบสองเดือนเนี่ยจะเข้าออกแค่อย่างไม่กี่ปีหรอกแต่ว่าใช้เวลามาตั้งแต่ปีสามหกนะแล้วก็พอออกมาจากเที่ยวนั้นไปติดอยู่ที่พิเศษกรุงเทพแต่ว่าเที่ยวนี้ไม่เข้าแดนแปดผมไปเข้าแดนห้าเฉยเลยเป็นอะไรไม่รู้ผมก็เลยไปเป็นไปอยู่บ่อน้ำอีกก็เลยเป็นเสมียนบ่อน้ำคอยเป่านกหวีดใช่ใช่ใช่
มาเลย อืม ครับ ครับ อ๋อเหมือนเจ้าบาดาลพวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เพราะว่าแดนนั้นเป็นแดนคนแก่
อืม
ก็ติดอยู่ไม่นานเนาะแล้วก็ออกมารอบนี้คือไม่เอาแบบนู้นแล้วก็ไปเปลี่ยนเปลี่ยนแบบอีกแล้ว
อ่าฮะ เปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนสายงานไม่คิดที่จะหันไปมองงานสุจริตงานเอ่อที่อย่างทุกทุกวันนี้พี่ทำอยู่อย่างเงี้ย
ไม่รู้ครับ
คือคือไม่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 มีในในเป้า
ไม่ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีในสายตาพี่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ไม่รู้ไม่ไม่ไม่มองเลยครับรู้แค่เพียงว่าเฮ้ยมันทำไงต้องหาเงินได้เยอะวะกูเดินเส้นทางเนี้ยปล้นอะไรอะไรคือตามภาษาในโลกสีดำของผมเนี่ยใช่ไหมเพราะชีวิตผมเติบโตของผมอยู่แบบเนี้ยแล้วก็เหมือนเดิมครับถูกจับทีนี้เข้าไปเรือนจำปทุมแล้ววันนี้ไปธัญบุรีแล้วไม่รู้จักใครแล้ว
ไม่มองเลยใช่ไหม อือฮึ อืม เอาละทีนี้
ไปส่งเขาแถวนวนครนะครับเขา
ไปโดนจับได้ที่จุดตรงนั้น
ใช่แถวนวนครครับ
ครับ ก็เลยส่งเข้าที่สนสภ
ธัญบุรีของคลองหลวงอะไรแถวนั้นด้วยเขาแล้วส่งเขาธัญบุรีเนาะ
ธัญบุรี ครับ
ก็เข้าไปก็ไม่รู้จักใครเหมือนกัน
ครับ
ตัดมาห้าปี
ห้าปี
แล้วก็ส่งผมเข้าเรือนจำบำบัดปทุมตอนยุคนั้นอาจารย์อ้ำทับอยู่นะ
ครับอ้ำเจ็ดสิบไร่ที่ออกอี
อาจารย์อ้ำ ใช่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 อาจารย์อ้ำ
พีผมไปนะอืม
ทับอยู่ในรุ่นในรุ่นนะแต่ว่าเออขอโทษที่ตัดไปนิดนึงตอนนั้นอ่ะตอนนั้นผมอยู่เรือนจำธัญบุรีนะคุกเปิดนะตอนนั้นผมมีอาการเครียดมากผมเครียด
เครียดเพราะอะไรฮะ
ผมสงสารแม่ผมสงสารครอบครัวอะไรเงี้ยแล้วคือว่าคือผมต้องติดนานแน่ๆผมเพราะผมไม่เคยโดนโทษนานๆอย่างนี้มาก่อนเลย
อืม ครับ ครับ
ตัดมาตั้งห้าหกปีนะผมก็เลยเริ่มจะสวดมนต์แล้วเริ่มจะรู้จักคาถาคาถาชินบัญชรที่นั่นนะกับยอดพระกันไตรปิฎกนะ
ครับ
ผมไม่รู้จักใครที่เรือนจำธัญญาผมไม่รู้จักใครนะ
คือเข้าไปแรกๆใช่ไหมช่วงแรกๆอืม
ใช่ผมต้องผมต้องทำยอดงานเลยนะผมทำยอดงานนะเรือนจำธัญบุรีนะ
อือฮึคือ
ระหว่างรอตัดสินจะเข้าไปที่ธัญญะ
อ่าทีนี้โดนฟ้องจำหน่ายนะถูกส่งตัวไปที่เรือนจำ
ใช่ ครับ ธัญบุรีคุกเปิดนะคุกเปิดอันนี้คุกเปิดคุกเปิดใช่จะมีอยู่สองแดน
ธัญบุรีอ่าเป็นเป็นคุกเปิดนะอ่าทีนี้ อืมคือเข้าไปอยู่เนี่ยเจอใครไหมเจอเพื่อนไหม
ใช่ ไม่รู้จักใครเลยครับไม่มีใครรู้จักเราด้วย
โอ้โห เพราะจะบอกว่าเราไม่เคยเราไม่ใช่เด็กเด็กพื้นที่นะ
ไม่ใช่ใช่ใช่แล้วก็
เราข้ามมาติดพื้นที่เขา
ต้องนั่งพับยอดงานเลยเที่ยวนี้ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้โหจากที่เราไม่เคยทำงานเลย
ใช่แล้วเกิดนี้เกิดแบบว่าตัวเองก็มีการช็อตๆด้วยคือเกิดจากการเครียดตอนนั้นผมก็สวดหนักๆไหมเลยคือต้องการจะขอพรไม่ให้แม่ตัดสินเราเยอะๆเนาะคือตอนนี้แบบพยายามทำทุกวิถีทางแล้ว
ครับ ครับ นะฮะ
แต่แล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ตัดสินมาห้าปีผมไม่เคยได้ถึงตัวเลขนี้เลยห้าปีครับตัดมาห้าปี
โอ้
ก็ภาวนาว่าในเส้นทางต่อไปขอให้เราทำไงก็ได้ที่จะหาเงินให้พ่อให้แม่ได้
อืม
ผมจะสวดก่อนนอนทุกวันนะจนมีบางคนชอบมาล้อผมด้วยนะเขาเคยเห็นผมมาสถานเด็กอะไรก็แรงๆแต่ว่าทำไมผมเป็นสภาพนี้ตอนนี้คือมันจะออกเพี้ยนๆไปคือคนจะมองว่าผมเพี้ยนๆแล้ว
ครับ อืม ครับ
เสร็จแล้วก็ผมก็ได้ถูกย้ายมาที่เรือนจำปทุม
อืม
ผมเดินลงรถมาก็เจอสมเด็จพระจารย์โตผมไม่เคยรู้จักท่านนะ
ครับ
ทีนี้ผมก็เลยตกใจแต่ผมเห็นรูปคลับคล้ายคลับคาเหมือน
ทั้งๆที่เราท่องคาถาเขาทุกวันทุกวันเนี่ยนะ
ไม่รู้จักผมไม่เคยรู้จักคาถานี้แล้วผมจะรู้ว่าคาถานี้คาถาชินบัญชรแล้วก็คนที่เจ้าของคาถานี้คือสมเด็จพระพุทธจารย์โต
อืมอ๋อ อืม
ก็เห็นแต่รูปคือรู้แค่คร่าวๆว่าอะไรไม่ได้สนใจอะไรสวดอย่างเดียว
ครับ ครับ
เสร็จแล้วผมก็ก็ไปเข้าตกแดนหนึ่งทุกคนงงนะว่าทำไมทุกคนรู้จักผมหมดใช่พอผมไปยืนรังนับยอดอยู่เนี่ยพอเราถึงคนใหม่ใช่ไหมเขาจะต้องตรวจของที่เราหิ้วมาใช่ไหม
ครับ
เขาก็ถามผมก็เลยถามพี่พี่ครับ อันรูปปั้นนั่นคือใช่สมเด็จพระพุทธจารย์โตป่ะใช่ใช่ ผมคนผมผมขนลุกทั้งทั้งตัวเลยนะ
ขนลุกเพราะว่า
สวดคาถาท่านผมมาเจอท่าน
ครับ
ใช่ไหมผมก็เลยศรัทธาในคาถาชินบัญชรแล้ว
ครับ
ผมลงไปวันผมลงไปคืนวันศุกร์เช้าเสาร์ผมผมข้ามไปสักเลย
อืม
ผมโกนหัวทิ้งเลยผมสักคาถาชินบัญชรเลย
อืม
ใช่ข้างบนที่ผมสักคาถาชินบัญชรบนหัวนะ
คือ
ใช่ใช่ใช่ถ้าจะจะมีจะมีตำราที่นั่นจะมีตำราอยู่ที่จะเป็นเออเขาเคยเห็นหนังสือสวดมนต์ที่เป็นสมเด็จพระจารย์โตไหม
หมดเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดู อ่ะฮะสี่เหลี่ยม
ที่จะมีท่านอยู่ตรงกลางจะเป็นคาถาล้อมรอบ
ถูกล้อมรอบ
ผมสักแบบนั้นเลยผมผมคนออกแบบหมดทั้งหมดเลยแต่ว่าผมเว้นตรงกลางไว้ผมใส่ยันห้าพระองค์ไป
อ๋อ แล้วมีรูปพระพุทธเจ้าโตด้วยไหมฮะ
สมเด็จพระจารย์โตมาอยู่ตรงนี้ครับมาอยู่ตรงนี้อยู่ผมจัดแต่งทั้งหมดคือนั่นคือผมศรัทธาผมแล้ว
อื ม ครับ ครับ
ผมเดินข้ามแดนเดี๋ยวนั้นเลยนะวันนั้นเลยนะผมเนี่ยผมมาลงเนี่ยแล้วผมข้ามเนี่ยผมไม่กลับมาด้วยผมไปหากบเยาวราชเนี่ยกบเยาวราชเป็นคนให้หมึกผมแล้วก็ได้อาจารย์อะไรไม่รู้แกเป็นอาจารย์ศักดิ์อยู่แถวปทุมนี่แหละแกสักอักขระได้เพราะแกอยู่สำนักมาสำนักมาก่อนแต่ที่นี่มาไม่ต้องไม่ต้องอายใครแล้วเพราะถ้าทุกคนจะรู้เลยก่อนนอนเรือนจำธัญบุรีจะต้องสวดคาถาชินบัญชรอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงเต็มต้องนั่งสวดผมชอบเข้าทางผมเลยทีนี้
ครับ อืม อืม
ผมสวดตะพึดเลย
ครับ
ก็เลยได้จำแนกไปอยู่แดนหกก็ไปอยู่กับรุ่นพี่พี่ก้องหลักสี่ก็แกก็เป็นเสมียนถูกก็ขึ้นมาขายเป็นพ่อค้าก็ไปอยู่กับพวกพี่เก่งคลองเตยแกอยู่แถวๆลงลงหมูนะก็อยู่บ้านเดียวกันพวกพี่เก่งคลองเตยพวกพี่ก้องหลักสี่อะไรเงี้ยนะใช่แล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วก็หัวหัวอยู่ด้วยกันหมดก็เลยขายขนมขายอะไร
ครับ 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 ครับ
ขายขนมรวมทินเนอร์ทุกวันจะต้องมีเรื่องทุกวันจะต้องไปเตะเขาทุกวันจะต้องเมาไม่ได้ลงไม่รู้เป็นไรเมาทินเนอร์ชอบไปเตะเขา
อืม ครับ
ชอบไปไล่ไปเตะเขาอยู่ตลอดก็ถูกย้ายแดนไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยแล้ววันนี้อ้ำก็ปล่อยผมก็ขึ้นแทนใช่ยุคนั้นครับ
อืม
ไอ้เรื่องบูบูก็มีเยอะชอบแบบว่าชอบไปแย่งเขาไปอะไรเขาแบบเบียร์หมดใครอะไรเข้ามาต้องมาให้ผมอะ
อืม
ถ้าไม่ให้ผมจะปีนแดนเข้าไปเลยก็จะมีพวกสายบูบูก็จะเป็นแบบว่าอยู่ในแดนก็กระทืบเขาอะไรเขาไงนะจะเป็นกระทืบเขาว่าจะเป็นฝ่ายทางว่าฝ่ายเดียวเพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครแบบ
ไม่มีใครกล้าปะทะกับเราเลย
เพราะก็เห็นมาหมดแล้วคือในยุคนั้นก็ทุกคนเนี่ยแต่หัวหัวเนี่ยก็เห็นกันหมดแล้ว
อืม ครับ
ตั้งแต่ศาลเด็กตั้งแต่อะไรมาโอ้โหอย่าไปอย่าไปยุ่งกับเขาเลยดีกว่ายกไปเลยปล่อยไปเลยคนนี้หลังจากที่ว่าน้ำท่วมแล้วไอ้เนี่ยนี่เริ่มจะมีแล้ว
อ๋อ ครับ
จากเรือนจำนั้นน้ำท่วมเขาย้ายผมไปเรือนจำบุรีรัมย์
เรือนจำบุรีรัมย์โอ้โหไปไกลเลยนะ
ใช่ เรือนจำบุรีรัมย์ในวันนั้นผมยังจำได้เลยนะในวันนั้น
ครับ
แล้วก็มีพวกพวกเราเนี่ยไปประมาณสักเยอะสองสามร้อยคนนะไปฝากที่เรือนจำบุรีรัมย์
ครับ
ใช่แล้วก็คือในกลุ่มเนี่ยมีในน้องคนหนึ่งอ่ะไปมีปัญหากับพวกเขาอ่ะเจ้าถิ่นนะ
ครับผม พวกเด็กถิ่น
คือแบบว่ามันน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกสัมปทานอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
พวกไอ้เล็กพวกไอ้ใหญ่พวกอะไรเงี้ยนะ
ใช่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 แล้วก็ทีนี้ก็เหมือนกับว่าจะไปทับทางเขาแล้วคือตัวเองเพิ่งมาเองแล้วมามาทำอย่างเงี้ย
อืม
แต่ตัวผมเองอ่ะผมผมเป็นคนรู้นะถูกเหตุผลไปอะไรเงี้ยผมรู้หมดนะ
องค์กรพลัดถิ่นนะ
ใช่ผมก็เลยเราก็รู้แล้วว่าคนของเรามันก็ผิดเอามาด้วยกันนะถ้าเราปล่อยให้เขาเล่นเนี่ยเราก็ต้องยอมเขาตลอดไปถูกไหมมันให้กันไม่ได้
อืม ครับ
เสร็จแล้วทำไงผมออกตัวก็ต้องออกมันก็ต้องออกไปเลยก็
ครับ
เพราะพ่อบ้านใหญ่เขาเรียกไปเลยพอเข้าไปเชื่อไหมว่าพวกดึงประตูลงเลยครับ เขาแล้ว
เขาเรียกไปในตอนที่ไปเนี่ยคือว่ามีพิชาติกับเด็กคนที่ก่อเรื่องถูกไหมฮะสร้างสร้างสร้างเหตุมา
ใช่ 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 ใช่แล้วก็ แล้วก็มีนายนั่งอยู่ในคนแต่นายก็ไฟเขียวอยู่แล้วเขาบอกอยู่แล้วเขาเขียวอยู่แล้วแล้วเขาล้อมเลยแล้วก็ถือไม้เบสบอลล้อมตรงหน้าผมเลยนะ
อืม ครับ ครับ
กะว่าถ้าผมพูดขัดหูหรือไม่เข้าท่าหรือยังไงก็น่าจะต้องโดนนะ
คือโดนแน่
ผมก็บอกว่าผมก็เข้าใจว่าน้องมันทำไม่ถูกต้องแต่เนี้ยมากับผมผมขอได้ไหมใช่ไหมอะไรเงี้ยไม่รู้มันเกิดอะไรบางอย่างเขาถูกชะตากับผมเขาก็กลายเป็นเพื่อนกับผมไปเลยใช่เจ้าถิ่นคนนั้นน่ะใช่จริงๆเขาจะเขาล้อมผมหมดเลยนะ
อืม อ๋อ ครับ
ผมก็คิดว่าไม่น่ารอดนะทุกที่ย้ายไปยุคนั้นเขาจะเห็นเลยว่าทุกคนเนี่ยผมไม่สามารถออกมาได้ถ้าผมผมโดนเละแน่นอนทีนี้ก็ทางนายเขาเห็นว่ามันเรื่องมากว่าขอขอเชิญไปเรือนจำอื่นดีกว่านะฝาก
แต่ก็ไม่ได้ไปหมดทุกคน
ใช่เอาแต่คัดแต่พวกหัวหัวไปเลยคัดไปเลยแล้วเอาไปไว้นางรองก็เหมือนเดิมครับทีนี้ก็เนี่ยเหมือนเดิมมาไปมีปัญหาครับตรงนี้เหมือนเดิมอีกที่นั่นแบบนั้นอีก
ก็คือว่าคัดไปบางส่วนอื ม อืม เรื่องพวกนี้อีกแล้ว
แต่ว่าอันนี้มีพวกโทรศัพท์เข้ามาเกี่ยวด้วย
อืม
ก็มีการจู่โจมมันเกิดขึ้นนะนะ
ครับ
แล้วพวกมันก็แล้วพวกแบบว่าเจ้าถิ่นนะเขาก็จะแบบว่ากับพวกนายนะทีนี้ผมก็เลยแบบว่าทำไงอ่ะก็เลยเกิดการต่อต้านกันถูกจลาจลเลยทีนี้ที่นู่นเหมือนกับว่านายกับนักพวกเรือนจำเขาเอากัน
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เขาเอากันทีนี้ปุ๊บพอเราจะตบทำท่าเหมือนจะทำท่าเหมือนจะตีกันนะ
ฮะ
นายเขาก็เรียกปี๊ดเลยเขาค้นเจอพวกโทรศัพท์โทรศัพท์ด้วยอะไรด้วยพอปี๊ดปุ๊บเนี่ยก็เลยเป็นการว่าพวกผมจะก่อจลาจลเพราะผมมีอาวุธหมดเลยไงเพื่อจะไปโซ่พวกเขาไงเขาล้อมพวกผมเลยมีอาวุธอาวุธครบหมดเขาหาพวกผมอะจะจลาจล
อ๋อ อ๋อ
นั่น เป็นไปอย่างนั้นผมโดนถูกซ้อนไปอย่างนั้นเลยใช่
อื ม
ก็ถูกอุ้มขึ้นรถหมดเลยแล้วก็
ไปอยู่ได้กี่วัน
สี่ห้าวันนะใช่ใช่เขาย้ายผมไปคลองไผ่แล้วทีนี้ใช่ไปคลองไผ่แล้วคลองไผ่
ครับ ครับ ไปคลองไผ่นี่คือปีอะไรนะ
ตอนสมัยน้ำท่วมอ่ะที่น้ำท่วมอ่ะเราไล่ปีได้ไหมอ่ะห้าสี่ห้าสี่
ห้าสี่ ห้าสี่น้ำท่วมห้าสี่ไปที่คลองไผ่
โอ้โห อันนี้โดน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 เละเลยครับนายตีเละครับเพราะว่าเขาแทงมาก่อจลาจลมาเลยโอ้โหครับปางตายตีแบบโอ้โหแล้วก็กิ้งเข้าไปกิ้งเข้าแดนไปเนาะแต่ผมเจอเอ็มพาราไดซ์อ่ะผมก็อยู่พวกเอ็มพาราไดซ์อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ได้ไม่นานก็ได้ย้ายกลับไปเรือนจำปทุมเพราะ
เรือนจำกลางคลองไผ่ อ๋อ โอ้หัวทะเบียนมาใช่ไหมฮะ อืม อ๋อ ก็ยังไม่ทันมีเรื่องมีราวอะไรกับเอ็มพาราไดซ์หรือว่าไปเป็นคู่ดีกับเอ็มพาราไดซ์สักครั้งยังเลยใช่ไหม
ไม่มีนะ ยังยังยัง ไม่ตอนนั้นเอ็มพาราไดซ์อยู่บนซอยแต่ว่าเขาสามารถสั่งการได้อะไรได้ตอนนั้นเขาแบบเขาเริ่มจะแบบเบาๆแล้วแต่ว่าทุกคนเกรงใจเขาเยอะนะ
อ๋อ อืม แล้วไปอยู่ได้เวลาประมาณกี่วันกี่เดือน
ประมาณสักเดือนสองเดือนนะ
ครับ
ก็ได้ได้เขาเขาเหมือนว่าเอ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 ากลับเรือนจำเดิม
อืมพอน้ำลดแล้วเรือนจำสามารถที่จะกักขังได้แล้วก็เอากลับไป
ใช่ ใช่เอากลับมาเอากลับมาเรือนจำเดิม ใช่ ครับ
ที่เดิม
พอเอากลับไปปุ๊บก็เหมือนเดิมเขาก็ไม่อยากได้
อืม
<laughs> ใช่กลับมาได้อาทิตย์เดียวเขาก็อัญเชิญอยู่ได้ไม่กี่วันเขาก็เอาเชิญมาไว้แดงความผิดเพราะว่ากลับไปก็ถือว่ามีอิทธิพลเลยพอลงปุ๊บก็เหมือนเสือกลับคืนถิ่น
ครับ
น้องๆก็เอาพวกโทรศัพท์พวกนกมาให้นายก็ร้องค้นเจออีกก็ต้องถูกย้ายไปอยู่แดนแดนห้าเป็นแดนความผิดในยุคนั้นไปอยู่แดนห้าได้มันวันสองวันก็ต้องถูกย้ายไป
อื ม ไปที่
พิษณุโลกครับ
เรือนจำที่
พิษณุโลกใช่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 
พิษณุโลก ซึ่งเป็นเรือนจำที่เราไม่เคยอยู่เลย
ไม่รู้จักใครเลยใช่
แล้วแล้วไปมีเพื่อนไปไหมฮะ
ไปมีครับไปกันเยอะไปเยอะแต่ว่าผมมาตกอยู่แดนแดนห้านะ
อืม ครับ
ประมาณสักสามสี่คน
ครับ
ก็ไปอยู่กับบ้านพวกคนจังหวัดน่านไปอยู่นั่นก็คงจะต้องทำตัวเรียบๆง่ายๆแต่ว่าจะมีพวกบ้านลาดยาวอยู่นะไปอยู่เพราะอยู่ไม่กี่เดือนเองก็ได้ปล่อยมาครับ
อืมสิบ
ใช่
อืมแล้ว
นาที
ใช่
ก็ได้ปล่อยโทษพ้นโทษออก
ค่อยบอก
ปล่อยโทษมาใช่พ้นโทษออกมาใช่ใช่
มานะพ้นโทษออกมานะ ก็คือปีก็คือปีห้าสี่เลย
ประมาณประมาณห้าสี่ห้าห้าประมาณเนี้ยนะ
ครับการที่เราติดหลายรอบหลายรอบหลายรอบปล่อยหลายรอบหลายรอบหลายรอบออกมาก็รอบนี้เลิกไหมในความคิดที่แบบว่าเราจะมาทำความผิดอีก
ใช่ จะเลิกแล้วเพราะว่าเริ่มมีเริ่มมีคาถาคมเริ่มสวดมนต์แล้วจะเลิกแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมเคยมีหมายจับไงไปกระทืบเขาแล้วก็เคยประกันคดีปืนคดีปืนแล้วก็หนีมาด้วยแล้วทีนี้ผมก็มาเจอหมายจับก็เลยต้องเข้าพิเศษกรุงเทพ
ครับ เที่ยวเล่นได้กี่วัน
ไม่ไม่นานหรอกครับใช่ไม่นานไม่นานจำแนกเข้าไปแดนนี้แดนแดนห้าอีกแล้ว
ไม่นาน แสนห้า
ใช่บ่อน้ำ
บาดาลอีกปะบ่อน้ำอีกปะ
ไม่ไปอยู่บาดาลเหมือนเดิมใช่แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้แดนห้ามันเปลี่ยนเป็นแดนวัยรุ่นแล้ว
อืม ครับ
จริงๆโทษผมห้าปีนะ
ครับ
ผมถูกต่อคดีด้วยนะในนั้นอ่ะผมถูกต่อคดีเกี่ยวกับพวกคดีอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วผมโดนต่อคดีด้วยประมาณแปดเดือนนะมารอบสุดท้ายเนี่ยที่เป็นจุดเปลี่ยนของผมสวดมนต์เหมือนเดิม
อือฮึ ครับ ครับ
หัวหน้าชาลีจันทรสนะแกก็จะมีห้องสวดมนต์ให้ด้วยคือแบบว่าถ้าใครว่างก็มาสวดมนต์ร่วมกันโทษผมก็ไม่ได้เยอะมากแต่ผมคิดว่าผมจะทำตัวให้ดีแล้วผมไม่มีใบแดงนะเที่ยวนี้นะ
ครับ
ตัดมาทั้งหมดมันสี่สี่ปีกว่านะรอบนี้ผมเป็นคนดีเลย
อืม ครับ
แล้วก็
สวดมนต์
สวดมนต์
กินข้าวนอน
ใช่ใช่แล้วผมก็ใช่ผมทำหมด
ไม่ยุ่งกับใคร
แล้วก็ก็มีเริ่มแต่งตั้งผชลเขาว่าผมเป็นหัวหน้าผชลนะช่วยงานแล้วช่วยไปแต่ว่า
คือการสวดมนต์เนี่ยมันเหมือนขัดเกลาเราเริ่มขัดเกลาเราทุกวันทุกวันทุกวันให้มันเริ่ม
ใช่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  ใช่
จากดำกลายเป็นเทาจากเทากลายเริ่มจืดจางจืดจางลงมาใช่ไหม
ถูกถูกผมผมเชื่อเลยว่าจริงจริง ผมเปลี่ยนมาจากการสวดมนต์แต่ก่อนเจอนายแข็งใส่นี้มือไม้เริ่มอ่อนเริ่มจะอยู่เป็นแล้ว
อ่าฮะ
คือทำไงก็ได้ให้กูได้ออกไปหาแม่ไวเพราะว่าแม่แก่มากแล้ว
ครับ
ชอบอ่านธรรมะ
ครับ
แล้วก็อ่านหลวงพ่อจรัญเนาะ
ครับ
บอกว่าการที่เราจะไปไหว้พระอะไรเงี้ยให้เรากลับไปไหว้แม่เรานะ เริ่มจะคิดแล้วว่าออกไปจะทำอะไรนะนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับแล้วผมก็ได้ปล่อยอภัยออกมาทีนี้ผมก็เลยไม่กลับไปเข้าวงจรเดิมแล้วออกมาเที่ยวนี้
แต่ว่ารอบนี้เอ่อไม่ได้ไหลไปไหน
ไม่ได้ไหลไปไหนอยู่กับที่เลยใช่ใช่
นะอยู่นี่นะแล้วก็ได้ปล่อยโดยที่แบบว่าตัวเองนี่ขัดเกลาตัวเองออกไปด้วยด้วยความที่แบบว่าจิตเจิตจิตใจ
ครับ ใช่ใช่ใช่ เริ่มเริ่มจะอ่อนแล้วใช่ครับบางทีบ้านไหนจะตีกันเนี่ยผมก็ได้เรียกผมแล้วให้ผมไปเคลียร์ผมเคลียร์ได้อยู่หมดเลยนะเพราะทุกคนจะเกรงใจผมนะ
อืมฮึ อ่าก็คือว่าคือยังมีชื่อ
ใช่ใช่ ใช่เพราะ
นะมี
ผมผมเป็นพ่อบ้านไงบอกเวลาบ้านไหนเขาจะมีปัญหาผมก็ไปให้เขาคุยกันดีๆแล้วก็ผมสามารถให้แดนยุติได้ใช่
อืม จบด้วยเหตุผล
นี่พอออกมาคิดว่าเอ๊ะจะหางานทำอะไรได้ได้ได้พี่ชายเขาเขาซื้อรถให้
ออกมาก็คือว่าเนี่ยรอบล่าสุดเนี่ยรอบล่าสุดที่จะออกมาขับแท็กซี่ใช่ไหมฮะ
ครับครับใช่ใช่ ใช่ได้พี่ชายซื้อรถให้
อืมย้อนถามนิดนึงเพราะอะไรอ่ะเราพี่ปิยชาติเนี่ยไม่เคยคิดที่จะไปงานแบบว่าสุจริตหรือว่าอาชีพทั่วไปเนี่ยคือไม่มองเลยคือกลับมามีความคิดยังไงถึงว่า
ครับ ใช่แม่แม่ครับสงสารแม่สงสารแม่มากเพราะว่าพี่น้องพี่น้องพี่เล็กอ่ะพี่เล็กกับมนตรีก็อยู่ที่โน่น
อืม ครับ
พี่ชายก็ต้องมีปัญหากลับมาไม่ได้แม่ก็แก่ลงมากพ่อแก่มากแล้วคือแบบบอกตัวเองว่าถ้าเราออกไปเนี่ยถ้าเราไม่ไปทำหน้าที่ตรงนั้นเรามันก็คงไม่น่าจะเป็นคนแล้วแหละนะ
ครับ อือฮึ
คือตัวเองคือแบบแบ่งตัวเองว่าคือมันไม่สมศักดิ์ศรีแล้วมันมันมันไม่ใช่แล้วก็เลยแบบว่าออกไปก็เลยตั้งใจที่จะทำนะคิดว่าจะขับแท็กซี่ดีกว่าเพราะขับรถขับรถเป็น
ครับ อ๋อคือคิดไว้ก่อนก่อนที่เราจะปล่อยอยู่แล้วถูกไหมว่าเราจะทำอะไรออกไปทำอะไร
ใช่จะขับแท็กซี่ ใช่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 ครับเพราะ เพราะว่าเป็นคนชอบเวลาสวดมนต์ก็จะใจเย็นก็จะนั่งคิดว่าเฮ้ยขับวินไม่พอกินแน่นอน
ครับ
ครับก็พอดีเหมือนก็โชคช่วยนะออกมาพี่ชายก็บอกว่าอยากจะทำอะไรก็ไปซื้อรถให้
อืม
ผ่อนเอาเองเขาก็ดีพอดีพี่ชายเขาก็นะช่วยเขาว่าไม่อยากกลับไปเหมือนเดิมแรกๆก็เอ๊ะจะทำได้ยังไงเพราะใบขับขี่ไม่ได้ใบขับขี่ส่วนบุคคลนะ
อืม ครับ ครับ
แต่คิดว่า เราไอ้ไม่ดีร้ายๆทั้งหลายเรายังกล้าทำแม้ไอ้ทำไมแบบนี้ทำไมจะไม่กล้า
นี่นี่นะฮะนี่นะฟังไว้นะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ ครับ
เรื่องที่ผ่านมาแม่งเหี้ยๆเร็วๆเรายังเคยกล้าทำมาเลยแต่ไอ้เรื่องแค่เนี่ยไอ้แค่ใบขับขี่รถเนี่ยเราจะไม่ทำไม่ได้ถูกไหม
นั่นแหละใช่ ใช่ ครับครับ ครับ ใช่ ใช่ใช่ถูก
อืม
แล้วผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเขาเห็นเราทำมาหากินเนี่ยเขาคงจะไม่อะไรกับเราหรอก
ครับ
ก็เลยแรกๆก็เลยตัดสินใจขับออกไปเลยวันแรกก็พี่ครับผมเพิ่งมาขับวันแรกไม่รู้เส้นทางพี่รบกวนบอกทางผมทีเขาก็จะบอกทางเรา
อืม ครับ
ใช่แต่ถ้าคนไหนไม่ไม่รู้จักทางเราก็จะเปิดแมปได้มันทันสมัยใช่
อืม ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าคล่องตัวไปเลยใช่ใช่ใช่ครับ
อืม รายได้วันหนึ่งเท่าไหร่วันแรกที่เราขับได้เราเราขอถามนิดนึงขอถามนิดนึง
วันแรกวันแรกวันนั้นนั้นน่าจะประมาณสักประมาณเจ็ดแปดร้อย
เจ็ดแปดร้อย
ดีดีใจมากครับขับขับกลางคืนและขับกลางคืนไม่กล้าขับกลางวันขับกลางคืนก่อนเพราะว่าอยู่ดีสีดำมาเปลี่ยนเป็นสีขาวเงี้ยมันก็ยากเหมือนกันนะ
ดีใจไหม ครับ ครับ ครับ
เริ่มจะเห็นสัจธรรมของชีวิตแล้วอ่าประมาณนั้นเฮ้ยกูต้องทำงานเลี้ยงชีพกูเองนะเดี๋ยวแม่กูแก่ลงกูก็ต้องทำงานสุจริตเนี่ยเพื่อจะมาหล่อเลี้ยงครอบครัวกูเองใช่ไหม
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
ถูกไหมประมาณนั้นใช่ต้องทำยังไงก็ได้ให้อยู่ให้ได้เพราะบอกตัวเองว่าคือบวกลบคูณหารมาแล้วว่าเฮ้ยชีวิตกูแม่ง พ่อแม่ส่งให้เรียนแต่กูเลือกที่จะไม่เรียน
อืม
มีความรู้แค่ป หก แล้วรอยสักกูก็เต็มตัวแล้วเราคนอย่างเราจะเป็นลูกน้องใครได้ก็เลยตัดสินใจที่มาขับแท็กซี่ใช่ไหมครับก็เลยว่าที่พอขับไปก็พยายามเรียนรู้เอ๊ะแรกก็คิดว่าเราจะชอบกับงานนี้ไหม
อืม ครับ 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 ครับ
พอขับไปขับไปเหมือนกับเราได้เจอเรื่องราวมากมายผมได้พบเจอคนอย่างเงี้ยผมผมต้องเจอคนตั้งแต่รากหญ้าเลยนะ
อืม
ตั้งแต่พวกก่อสร้างพม่า จนถึงผู้จัดการธนาคารทหารตำรวจ
ครับ
แม้กระทั่งสืบจังหวัดผมยังเจอนะคุยกับผมในรถนะทั้งๆที่เขาไม่รู้ผมเป็นใครนะ
ครับ
ถ้าเขารู้ก็คงไม่อยากคุยกับผม
เออฮะอ่าฮะ
ใช่ไหมใช่แต่เขาคุยกับผมเป็นคนขับแท็กซี่ธรรมดาใช่เพราะผมจะหลังๆจะคือมือจะมือไม้จะอ่อนแล้ว
ครับ ครับ
ใครขึ้นรถผมจะเรียกว่าเขาพี่ไปไหนดีครับพี่คือว่าจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วเพราะว่ามันจะมันจะเปลี่ยนไปแล้วผมมาจากการสวดมนต์
อ่าฮะ อ่าฮะเพราะว่าเราเป็นอยู่ในหน้าที่บริการอ่า
ใช่มันเป็นงานบริการแล้ว คนจีนจะตื่นแต่เช้าขยันแล้วเราก็ศึกษาธรรมะมากๆคนเราถ้าอยากจะได้เงินเยอะอยากมีเงินเยอะต้องรีบลุกมาหาก่อน มันเราจะไปหาปลาก็ต้องตื่นแต่เช้าหน่อยเราก็ไปเอาก่อน
อืม อืมอืม
ครับแล้วก็ทำไมถึงต้องลุกทำไมถึงไม่เหนื่อยก็สมัยอยู่ในเรือนจำก็สไตล์นี้อยู่แล้วผมก็สวดลุกมาสวดมนต์แต่เช้า
ครับ
ครับก็เลยค่อยๆขยับขึ้นมาก็น่าจะมาจากจุดนี้นะแล้วก็เลยมาขับกลางวันพอมาขับกลางวันก็เนี่ยสองทุ่มเนี่ยคือเลิกแล้วเพราะว่าสองทุ่มเข้าบ้านแล้วก็สวดมนต์นอน
นะฮะ
ใช้ใช้ชีวิตตามรปจเลยใช่เป็นอย่างนี้ทุกวันครับใช่ใช่แล้วทีนี้กว่าที่ผมจะออกมาสีขาวได้ผมต้องไปเรียนรู้คือองค์ประกอบก็คือว่า
อื ม อืม
หนึ่งจะต้องรู้จักให้เกียรติเขาคือให้เกียรติให้เกียรติเขาก่อนเลยไม่ยากนี่เลยสิบนิ้วพนมจะรุ่นน้องรุ่นพี่ไม่รู้ไหว้ไปก่อน
ครับ ครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอะไรเงี้ยคือจะไปไหนก็เลยกลายเป็นแบบว่า ก็มีคนรักหลังๆก็พอเปลี่ยนตัวเองมากๆมีคนรักเยอะ
อือฮึ
เราจะไปไหนก็มือไม้อ่อนนะ
นะฮะ
<laughs> ไหว้เขาหมดไหว้เขาหมดไปไหนพูดไหว้เขาหมดแล้วเดี๋ยวนี้ไหว้เขาหมดครับก็
ความที่เราเป็นอย่างนี้คนเห็นแล้วคือมันมันมันมีความชอบกับเราแล้วก็คอยแนะนำคอยบอกคอยว่าให้ไปตรงนู้นงี้งี้งี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมชี้แนะชี้นำ
ใช่ครับก็เลย
ในการที่เราอยากจะอยู่จุดนี้ต้องไปตรงไหนตรงไหนหาใคร
ใช่ ใช่ผมทุกวันนี้ผมได้ประมาณอย่างไม่ได้ไม่ได้พันเจ็ดพันแปดทุกวัน
โอ้โห
สบายครับใช่แล้วรถผมรถผมผ่อนหมดแล้วนะ
ผ่อนหมดแล้วด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับเนี่ยมันทำให้ผมเบิกบานใช่แล้วก็ผมก็ได้เพื่อนๆดีๆครับ
โอ้โห สุดยอดนะนะ คือต้องบอกก่อนว่าใครดูตั้งแต่แรกเนี่ยนะจนถึงตอนนี้ก็คือว่าเขานี่ยิ้มไปคุยไปยิ้มไปคุยไปในในทางที่แบบว่า
ครับใช่ใช่ พอใจผมพอใจแค่นี้ผมผมประสบความสำเร็จแล้วประสบความสำเร็จแล้วในการใบขับขี่สาธารณะผมเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยมันสามารถหล่อเลี้ยงผมไปได้ทั้งชีวิตแล้วไอ้ใบผมใบนั้นอ่ะ
อ่ามีความพอใจแล้วก็มีความ ไอ้ใบที่ผมเจอพี่นะที่บอกว่ายอดเกี้ยงเนี่ยนะที่เรามานั่งคุยกันเนี้ยใบนั้นนะนะสำคัญเลยใช่ไหม
ใช่ใช่นั่นแหละครับ นั่นแหละผม ใช่ใช่แหละ ทำยากมากใบนั้นครับใช่
ใช่ไหมโอ้โห
อย่างน้อยอ่ะเราจะต้องเป็นคนดีข้างนอกเนี่ยสามปีจะต้องไม่ติดคุกถึงจะทำ
เฮ้ย อ๋อมีกฎเกณฑ์แบบนี้
ใช่ไม่งั้นเราไม่ทำใบขับขี่
สำหรับคนอย่างเรานะถูกไหม
ใช่ใช่แต่ถ้าคนไม่เคยติดคุกไม่เป็นไรเพราะมันมันจะต้องตรวจประวัติ
อืม ไม่เป็นไร ครับ
มันต้องตรวจประวัติที่กรมตำรวจแห่งชาติถูกต้อง
อ่าก็คือว่าภายในสามปีห้ามมีเอ่อคดีห้ามมีอะไรก็แล้วแต่ผิดกฎหมายถูกไหมฮะ
นั่นแหละ ใช่นั่นแหละครับใช่
คุณสามารถที่จะทำได้
ใช่แล้ววันที่ผมรับไปน้ำตาผมซึมเลยนะคือผมบอกว่าไอ้เหี้ยกูจะสามารถจะยืนบนสังคมได้แล้วเหรอวะเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่
อ๋อ
happy คือ คือผมเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ
หลังๆผมเริ่มจะออกไปแนวพวกไปศึกษาพวกพ่อแก่พวกพระพิฆเนศผมไปเยอะหลังๆไปไปหนักเลยเพราะว่าไปไหว้ไปไหว้นะไอ้คงไอ้ไข่
อืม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  นะฮะ ครับ
ใครเขาว่าดีผมไปหมด
ครับ
ขับรถบางทีแบบว่าไม่ได้ผู้โดยสารก็พยายามนึกถึงครูบาอาจารย์รัวๆเลยครับเดี๋ยวนี้รัวๆเลยใช่เดี๋ยวนี้ตื่นเช้ามาจะถวายน้ำแก่ได้ถวายน้ำชาพ่อแก่ ถวายน้ำชาพ่อแก่
จากถวายที่เดียว
ใช่
คือเริ่ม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 นับถือเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
พ่อแก่ใช่ครับถวายน้ำชาพ่อแก่พระพิฆเนศแล้วก็ป่าลงศรี
ครับ
แล้วก็บรรพบุรุษของเรา
ครับอืม
แล้วก็ชีวิตช่วงนี้ก็ปังมากเลยแล้วก็มาได้พบเพื่อนที่ดี
อือฮึ
พบเจอแต่กัลยาณมิตร
คอยผลักดันคอยให้กำลังใจ
ใช่ เพิ่งเพิ่งมารู้จักกันได้ไม่นานแล้วก็ใช่มันมัน
ใช่ไหมแล้วยื่นหยิบยื่นในสิ่งที่ดีๆให้กับชีวิตเราถูกไหมฮะ
ใช่ใช่เนี่ยใช่ใช่ครับแล้วก็มาแล้วกลับมาเจอบางดุลใช่
ครับอืม
บางดุลนี่เขาแบบว่าคือผมมองเขาเนี่ยเขาเป็นคือผมเห็นเขามาเขาละหมาดทั้งวันคือเขาแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบว่าเขาไม่ค่อยยุ่งกับใครแล้วผมก็คิดว่าเราเป็นศาสนาพุทธเราก็จะเคร่งเหมือนเขาบ้างได้ไหมอะไรอย่างนี้
อืม
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่นะก็คือว่าอยู่มาจนมีรอยยิ้มนะทุกวันนี้ก็ยังมีรอยยิ้มแม้แต่ว่าจะเป็นอาชีพที่ขับแท็กซี่นั่นคืออาชีพที่สุจริตแล้วก็ทำให้เขาเลี้ยงดูครอบครัวและเลี้ยงดูตัวเองเออพี่น้องสี่ยอดเกี้ยง
ใช่ ครับ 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 พอใจแล้ว ครับ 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 ครับ
ตอนนี้อยู่
อยู่ข้างนอกสองคน
พร้อมหน้าพร้อมตายัง
ยังครับอยู่ข้างนอกสองคนอยู่พี่พี่หลังอยู่อยู่อยู่ทางต่างจังหวัดครับใช่เดี๋ยวน้องชายจะออกกรกฎานี้
ยังนะ ครับ ครับ
พี่เล็กก็น่าจะออกประมาณปีหน้าครับก็น่าจะได้
อืม อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันดี
ครับ ใช่ครับทีนี้เราเนี่ยเนี่ยพยายามที่จะทำให้น้องเห็นแล้วว่าพี่ทำได้แล้วเดี๋ยวเดินตามพี่มา
ครับ อืม นี
ครั่บพี่ทำได้แล้วใช่ใช่
นี่นะฮะแล้วก็ไม่ได้บอกให้พี่แค่พี่น้องของพี่คนเดียวนะบอกกับทุกคนทั้งบ้านที่ดูอยู่เคยที่เคยมีอดีตอย่างพวกเราเนี่ย
ครับ ครับครับ ครับครับ
บอกไว้ด้วยนะไม่ใช่ว่าพวกเราจะทำไม่ได้ในการที่ขับแท็กซี่ลายเต็มตัวลายล้นคออย่างพี่ชาติเนี่ยนะต้องบอกก่อนว่าคุณอย่าคิดนะว่าเราจะทำไม่ได้แค่คุณมีใจและอดทน
ใช่ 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 ครับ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  ครับ ใช่ เราต้องบอกตัวเองว่าเราจะชอบงานแบบไหนแต่ผมเนี่ยคิดว่าผมทำแบบเนี้ยคือผมไม่ต้องเป็นลูกน้องใคร
ครับผม ครับผม
แล้วผมจะออกเวลาไหนก็ได้แล้วบางทีถ้าแม่ผมป่วยไปโรงพยาบาลไปนู่นไปนี่ผมไม่ต้องไปลาใคร
ครับ
ผมไปได้เลยครับ
ครับ
ใช่ก็เลยคิดว่ามันเป็นงานอิสระสำหรับผม
นะก่อนจากกันไปนะครับขอให้พี่ชาติฝากข้อคิดถึงน้องๆและหรือเพื่อนๆพวกคนตัวลายก็ได้ที่แบบว่า
ครับ อืม
ออกมาหรือยังอยู่ในความคิด
ได้ได้
ในในความคิดตัวเองที่คิดไปเองว่าตัวเองเนี่ยออกมาในสังคมภายนอกไม่ได้ยืนแบบคนอื่นโดยทั่วไปไม่ได้
ครับได้ได้ ได้ ได้ถ้า
ฝากหน่อยฮะ
ถ้าอย่างนั้นนะครับสิ่งแรกเลยว่าเราจะต้องเรียนรู้ว่าสังคมภายนอกเนี่ยเราจะอยู่ร่วมกับสังคมภายนอกเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้างเราต้องพยายามหาสิ่งยึดเหนี่ยวที่เราคิดว่าเรายึดเหนี่ยวได้จริงๆและสามารถที่เราจะยอมยอมแม้กระทั่งยอมทุกอย่างที่จะก้มลงไปกราบสิ่งนั้นเพื่อเชื่อว่าสิ่งนั้นจะเปลี่ยนตัวเราได้จะเป็นว่าเป็นศาสนาอะไรก็ว่ากันไปครับถูกไหมทีนี้พอเราได้ทำแล้วเราจะต้องกล้าให้โอกาสตัวเองก่อนเราจะต้องไม่มองไม่มองตัวเองเลวร้ายจะต้องให้โอกาสตัวเองก่อน ไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะมองเรายังไงไม่รู้กูต้องทำได้คนหนึ่งทำได้กูก็ต้องทำได้ครับประมาณนี้ขอให้ทุกคนสู้ๆแต่ว่า ถามว่ากว่าจะผ่านได้เราจะต้องผ่านบททดสอบเยอะมากนะครับขอให้อดทนพยายามระบายออกมาพยายามคบเพื่อนที่ที่ดีนะก็สมก็ก็ดีนะเราจะได้ระบายออกมาจะได้ข้อมูลคอยบอกเราว่า
คอย support
ใช่พยายามเลือกเพื่อนที่แบบนะ
ในทางที่ดี
ใช่แล้วก็พยายามมองคนที่เขาด้อยกว่าเราเนาะเขายังสู้เราก็ต้องสู้ได้เพราะเราเจอที่มันแบบว่าเรานี่ระดับเทพเลยเพราะเราผ่านในโลกที่แบบว่าระดับเทพเลยใช่ข้างนอกนี่น่าจะสบายสบายถ้าเราแบบลุกขึ้นมาสู้นะ
ๆอือฮึ อือฮึ ครับ
ครับครับโอเคครับครับสวัสดีครับ
จริงครับผมเนี่ยนะผมเห็นด้วยนะผมนะ
อ่า
นี่นะและนี่ก็คือชีวิตของ พี่ชาติหรือพี่ปิยชาติยอดเกลี้ยงนะต้องบอกก่อนว่าสมัยหนึ่งนี่ต้องบอกเลยว่าดอนดอนเมืองหลักสี่เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักคือผมมานั่งฟังผมต้องบอกว่า อี พี นี้นะ อี พี ของพี่ชาติเนี่ยยอดเกลี้ยงเนี่ยนะผมบอกว่ามันได้อะไรครบรสและสาระมากๆมันได้ทั้งเรื่องอ่ะโอเคกาลครั้งหนึ่งในช่วงที่พี่เลวร้ายในกาลครั้งหนึ่งในช่วงที่มีความโหดร้ายของพี่
ครับ ครับครับ ครับ
มันมีมาเยอะก็จริงแต่พอผมมานั่งฟังในในในครึ่งของบทชีวิตของพี่
ครับ ครับ
มันคือในสิ่งที่ดีที่พี่กลับตัวมาได้
ครับ
แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ผมอะน่าจะนำเสนอโดยที่ผมอะคือเอาจริงๆแล้วกาลครั้งหนึ่งถ้าใครเคยดูมาก็จะมีแค่เรื่องในคุกพอจบในคุกเนี่ยต้องไม่ก็คือจะไม่นำเสนออะไรแล้ว
ครับ ครับครับ
มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าขอจบขอฝากข้อคิดเลยแล้วก็ฝากถึงน้องๆไม่อยากให้เข้าคุก
ครับ ครับ
แต่สำหรับนี้ผมผมผมอยากจะนำเสนอมันสะท้อนให้คนตัวลายอย่างเราเนี่ยได้รู้
ใช่ ครับ
ไม่ใช่แม้กระทั่งน้องๆที่ไม่เคยเข้าคุกแล้วมาเห็นความน่ากลัวของในคุกแต่อี
ใช่ใช่ ใช่
พี นี้นะครับมันเหมาะกับเอ่อกับคนตัวลายอย่างเราเนี่ยคนที่เคยมีอดีต
ใช่ แล้วเดี๋ยวนี้พวกเราเริ่มจะ
คนที่เคยผิดพลาด
เริ่มจะมีกลุ่มช่วยเหลือสังคมกลับบ้างแล้วตอนนี้เริ่มจะมีครับเพราะออกผมจะออกช่วยสังคมอยู่บ่อยๆ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
จะมีเริ่มจะมีรวมตัวช่วยสังคมคือว่าเราได้ทำร้ายสังคมมาพอสมควรเริ่มรู้สึกว่าละอายต่อบาปนะคือรู้สึกว่าเสียใจกับความรู้สึกที่แล้วมาก็เดี๋ยวนี้เริ่มจะขยับนิดๆแล้วเริ่มจะทำบ้างตามความสามารถ
ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ
ใช่ก็จะช่วยนู่นช่วยนี่ก็อะไรเงี้ยครับ
เนี่ยนะผมบอกว่าเป็น
ครับครับ
อี พี และเป็นแขกรับเชิญที่ผมต้องการมานั่งอยู่ในช่องผม
<laughs> ครับ ครับครับขอบคุณมากครับ
คือคือต้องการที่อยากมานั่งอยู่ในช่องผมก็เพื่อสิ่งนี้นะเพื่อสิ่งนี้คือจุดแรกเลยที่จากคนที่อยู่ระดับหัวหัวเลย
ครับครับครับขอบคุณมากครับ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  ครับ ครับครับ
คือครับเรือนจำอะไรง่ายว่าธัญญะเนี่ยคือในในยุคนั้นก็คือว่าของพี่เหมือนกันถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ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 ช่วงหนึ่งครับใช่
อ่าคือว่าในบำบัดหรือว่าในพิเศษกรุงเทพ
ครับ ครับ
ชื่อพี่นี่คือว่ามันคือมันใช้ได้เลยแต่ดูทุกวันนี้ครับต้องมานั่งพนม
ครับครับ ใช้ได้เลยครับ ครับ ครับ
คือสิบมือคนเรามันต้องเปลี่ยนที่ตัวเรา
ใช่ ต้องเปลี่ยนที่ตัวเราครับใช่
มันอยู่ที่ที่ความพร้อมของตัวเองก่อนมันอยู่ที่คุณนะถามตัวเองก่อนว่าพร้อมหรือยัง
ใช่ ถูก
เหมือนมันสะท้อนชีวิตผมอ่ะมันเหมือนว่าผมเนี่ยก็เริ่มมาจากพี่เหมือนกัน
ใช่ มันเป็นการให้เกียรติกันอย่างเงี้ยเราเนี่ยเนี่ยผมทุกคนทุกคนชอบที่ใครให้เกียรติเรา
ใช่ กด ครับ
งั้นผมว่าพี่ครับสวัสดีครับ
ครับเนี่ยใช่มันเป็นรอยยิ้มที่แบบว่า
เขาก็ ทุกคนใช่งั้นเราให้เขาก่อนใช่ใช่ครับครับ
ใช่มันเป็น มันเป็นไมตรีที่
ไม่ต้องไปองค์ไปทรงนะใช่ใช่ครับนี่ก็เริ่มจะได้เพื่อนดีๆแล้วได้ลูกค้าดีบางทีได้พม่าให้ทิปด้วยนะ
ใช่ ครับ
พม่าบอกพี่หนูให้ร้อยหนึ่งพี่ไม่ต้องทอน
อือหือ
พี่เอาไปเลยเพราะผมไปยกของให้เขาอะ
นี่นะ นี่นะ
พม่าทิปเลยค่ารถห้าสิบบาทเลยนะให้ผมแบงค์ร้อยเลย
ครับ ครับผม
ใช่
นี่นะ
ครับครับ
นี่นะเรื่องจริงนะอย่าไปยึดติดนะกับอีโก้เก่าๆของเรา
ได้ทิปบ่อย ใช่
กับในบทบาทที่เราเคยเป็นไอเสียฟงเสียฟอร์มอะไรเสียไม่ได้อย่าไปยึดติดเชื่อผม
ใช่ ใช่ เราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปนี้เพื่ออะไรเพื่อใคร
อ่ะ อืมอย่างนั้นดีกว่าอืม
ถามใช่ถามตัวเองดู
และอยู่ในโลกความจริง
กล้าพอไหมที่จะทำแบบนั้นใช่ใช่ครับ
อืมนี่นะเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเพราะชีวิตเรามันคือชีวิตคล้ายๆกันต้องบอกก่อนกว่าจะมานั่งในจุดจุดนี้มีรอยยิ้ม
ครับ ใช่ถูกครับใช่ ต้องให้กล้าใช่เอาต้องเอาให้สุดครับถ้าจะดีต้องให้สุดเลยใช่ใช่ครับเอาให้สุดไปครับครับ
ผ่านอะไรมาบ้าง นี่นะ นี่นะนี่นะนี่นะต้องขอขอบคุณพี่ชาตินะครับพี่ปิยชาติยอดเกลี้ยงนะครับที่มาเล่า
ครับ ครับ ครับเช่นกันครับผมครับ
เป็นวิทยาทานในวันนี้นะอ่ะพี่ชาติ
ครับ
มีแต่ข้อดีๆฝากไปหมดแล้วผมไม่มีอะไรมากนะจบ อี พี แบบว่าง่ายๆเลยเออลืมไปนะเดี๋ยวน้องๆ เอฟ ซี หาว่าผมลืมถามอีกแล้วเคยเจอผีบ้างไหม
ไม่เคยมีนะผีไม่เคยเจอ
โอเคนะครับน้องพี่ถามให้แล้วนะอย่ามีคอมเมนต์นะว่าพี่โค้กลืมถามก่อนจะจากกันไปนะต้องฝากผลงานฝากเรื่องการทำงานของพี่หน่อยนิดนึงก่อนจะจากไป
ครับ ครับ ติดตาม Facebook นะครับก็จะโพสต์อยู่เรื่อยๆก็จะเป็นขับแท็กซี่
ครับผม อ่า Facebook ชื่อนี่เลยตามที่
ครับ ชื่อครับปิยชาติยอดเกลี้ยงเลยครับตอนนี้ครับชัดเจนครับตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคือว่าเราจะรับรับงานหมดไม่ว่าจะเป็นแบบใครจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงที่แบบเป็นครอบครัวไม่อยากขับรถ
นี่ที่เราปักไว้ฮะครับผม อืมนี่นะ งานเหมางานอะไร
เรา ใช่จะไปต่างจังหวัดคือว่าจะไปอะไรก็ไปหมดครับแล้วก็ทุกทุกงานครับนะไอติมครับไอติมก็ไอติมก็พอทำได้บ้างรสหลักๆก็จะเป็นพวกกะทิกะทิทุเรียนเผือกรวมมิตรอะไรอย่างเงี้ยช็อกโกแลตอะไรก็พอทำได้เป็นรสหลักๆก็ทำได้พอสมควรก็จะรับกับพวกงานเลี้ยงงานแต่งลงลงทาน
ครับ อ่า อ่าฮะ
สั่งได้ครับพอจะโพสต์อยู่บ่อยๆ
อ่าฮะอ๋อก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างผ่านได้
ครับถ้าครับครับ
Facebook นี้เลย
ใช่ใช่ครับ
ปิยชาติยอดเกี้ยงนะฮะก็จะจะทุกสิ่งทุกอย่างจะตอบโจทย์หมดเลยใน Facebook แล้วถ้า
ครับครับครับ ครับครับครับ
เอฟ ซี คนไหนที่อยากจะเจอตัวจริงพี่เขาหรืออยากจะใช้บริการพี่เขาเนี่ยแถวแฟชั่นไอแลนด์
ได้เรียกได้ทุกที่ครับใช่เอาเอาเบอร์โทรก็ได้เบอร์โทร
แถว ไม่เขาอยากจะถ่ายรูปอยากจะเจอตัวอ๋อก็คือว่าทักมาเลย
อ๋อได้ได้ วิ่งอยู่ครับ
Facebook
ได้ได้ครับได้ได้ครับครับครับ
อ่านี่นะนี่นะนี่ก็คือคนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ผมกล้าการันตีจากผมเองนะแล้วก็หลังพระนครด้วยอะไรด้วยหลายคนนะนี่คือ
ครับ ครับ ครับครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงนะอ่ะสำหรับ
ครับครับ
อี พี นี้นะผมไม่มีอะไรแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสำหรับ อี พี นี้ผมสองคนกับพี่ชาติขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับ